อันนี้แหละ เคสนี้น่าจะเป็น body type แบบไหน <laughs> ปิดท้ายแล้ว เนี่ย ปิดท้าย เนี่ย body type
อ่าไทรอยด์
ใช่ นะฮะ
ครับ
คือไทรอยด์เนี่ยนะฮะนะ ถ้าปกตินะถ้าปกตินะอันนี้หลังจากเขากิน low carb high good fat อะไรต่างๆแล้วนะรูปร่างกลับมาอย่างนี้ก็คือมีเอวนะแล้วก็นิ้วยาวหน้ารูปไข่ นะฮะแหลมตรงคางนี่แหละเหมือนแม่มดเนี่ยนะ หน้ารูปตัว V V shape แหละนะฮะนะแล้วก็คอยาวนะนิ้วยาวนะฮะนิ้วขาแข้งขายาวแล้วก็เอวคอดแบบรูปนาฬิกาทราย นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามมีการเสียสมดุล นะมีการดื้ออินซูลินหรือมีการสะสมพลังงานนะของไทรอยด์เนี่ยนะฮะมันจะสะสมที่ห่วงยางรอบเอวก่อน อ่าเพราะฉะนั้นรอบเอวจะไปก่อน นะหลังจากนั้นนะมันก็จะลงขาเขาเรียกเขาเรียกขาเบียดขาเบียดนี่แหละเนี่ยมันมาเบียดกันอยู่เงี้ย นะอ่ามันเบียดเสียดสีกันซะจนเป็น เป็นผิวหนังอักเสบเลยล่ะนะฮะนะ เนี่ย เนี่ย แต่ว่าพวกนี้เวลาถึงขนาดสะสมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมาสะสมที่หน้ามากมายเลยนะ นะรูปหน้าเขาก็ยังไม่กลมอ่ะนะก็ยังเป็นทรง ตรงๆเหลี่ยมๆเพราะนั้นไทรอยด์เนี่ยเวลาเสียหายแล้วมันเบอะเชอะไปหมดเลยนะฮะแต่เวลามันดีแล้วเช้งกระเดะเลย <laughs> นะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นไทรอยด์ก็คือทรงขาเบียด นะเวลาสุดๆเลยเนี่ยสะสมพลังงานนี่นะก็จะข้างบนข้างล่างนะโดยเฉพาะข้างล่างที่เป็นส่วนของขาแต่เอวห่วงยางนี่บลึมทึมเลย นะห่วงยาง <laughs> หมดแล้วนะฮะอันนี้ก็ ไลฟ์